คตปรอทถือว่าเป็นสุดยอดของธาตุศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่ามีพุทธคุณดีกว่าเหล็กไหล มีลักษณะเป็นปรอทที่มีการแข็งตัวขึ้นเองตามธรรมชาติ รูปร่างสีสันมีหลายแบบ มีทั้งสีทอง สีน้ำตาล สีกากเพชร สีเงินและสีดำ ซึ่งลักษณะสีก็ล้วนแล้วแต่ว่าตัวของปรอทเองจะเลือกกินธาตุชนิดไหนมากที่สุด คตปรอทเป็นธาตุที่มีพุทธคุณในตัว สามารถตั้งธาตุให้ธาตุในร่างกายของผู้ที่เป็นเจ้าของมีความสมดุลกัน เพื่อรักษาโรคได้อีก ทั้งยังมีฤทธิ์อำนาจปกป้องรักษาเจ้าของให้พ้นภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำ เช่นเดียวกันกับธาตุกายสิทธิ์อื่นๆ จำพวกเหล็กไหลที่มีชีวิต บรรดาเกจิอาจารย์ผู้รอบรู้ในวิชาแขนงธาตุกายสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว ท่านจะนิยมชมชอบคตปรอทมากกว่าเหล็กไหลเสียอีก เพราะว่าปรอทสามารถกลืนกินธาตุต่างๆได้เกือบทุกชนิด เพราะว่าปรอทสามารถกลืนกินธาตุต่างๆได้เกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทอง เหล็ก และโลหะอื่นๆอีก คตปรอทที่นับว่าเป็นสุดยอดของคดนั้นจะมีลักษณะสีออกดำ และมีเกล็ดเหมือนเพชร ซึ่งในตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวสืบต่อกันมาว่า ปรอทดำนี้ หากมันได้กินธาตุทองจนอิ่มเต็มที่แล้ว มักจะเข้าไปแทรกตัวอยู่ในหินดำด้วยฤทธิ์ของมัน เพื่อบำเพ็ญตบะ